วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง โฟร์ ที กับมันเทศ ในแปลงที่พิสูจน์แล้วได้ผลจริงเพื่อเกษตรกรไทยทั่วประเทศนำ โฟร์ ที ไปใช้กับมันเทศ แล้วคุณจะรู้ว่าประหยัดปุ๋ยประหยัดยาและผลผลิตเพิ่มจริงแค่ไหน มาพบกับตัวจริงเสียงจริงของผู้ใช้ โฟร์ ที ที่ศรีประจันสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเสกสุพรรณครับ อยู่ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
มาคนเดียวหรือมากับใครครับ
มากับแฟนครับ
มากับแฟนแนะนำตัวกับผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมากลิ่นเย็นค่ะ
เชื่อไหมว่าไอตัว โฟร์ ที มันจะช่วยช่วยในเรื่องการเกษตรของเราได้จริง
แรกๆก็ยังไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทดลองใช้มาก่อนหน้านั้นนะครับ
ใช้ตามที่เขาแนะนำเลยใช่ไหมครับ
ตามเขาแนะนำดูคุณสมบัตินะครับผมที่ใช้ใช่ก็ได้ลองเอามาใช้แล้ว
ดูคุณสมบัติปุ๊บ
มันพืชเรามันตอบโจทย์ว่ามันแมลงไม่กวน แมลงไม่กวนแล้ว พืชทำให้พืชเขียวมีน้ำหนักดีที่ดีขึ้นค่าแป้งสูง ที่ขุดไปนี่ ราคา สิบเอ็ด บาทนะครับ ทั้งหมดที่ขุดไปได้ สี่สิบห้า ตันครับผม
ในอดีตได้กี่ตันครับแปลงนี้
สามสิบสอง ตัน
อุ้ยเยอะมากขึ้นกว่าเดิมสิบกว่าตันเลยนะ
ใช่ครับ
ใช้สารเคมีเยอะไหมฮะในอดีต
ยากันก่อนนี่น่าจะใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวครับ
ค่ายาแพงไหมเมื่อก่อนที่เราใช้
เมื่อก่อนเดือนละสองหมื่น
ก็
มันเทศหนึ่งรอบนี่ปลูกกี่เดือนฮะ
รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับ
หกเดือนหกสองสิบสองค่ายาก็แสนกว่าบาทแล้วนะ พอมาเริ่มใช้ โฟร์ ที ปุ๋ยยังใช้อยู่ไหมฮะ
ใช้ปกติครับแต่
สารเคมีจะเข้ามาแรง
ลดลดสารเคมีลงไปครับ
ลดเท่าไหร่ฮะ
ลดไปหกตัวยาค่ะ
จากยาที่เคยใช้หกตัวลดลงมาเหลือแค่
ใช่มันมันลดมันลดไปเยอะเลยครับ
สองตัวใช่
สองสามตัว
ใช่
แล้วก็ โฟร์ ทีเท่ากับประหยัดยาไปสี่ตัว
ใช่
ใช่
ต้นทุนค่ายาลดไปเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนละหมื่นหนึ่งค่ะ
ประหยัดยาไปเดือนละหมื่น
ใช่ครับ
ห้าเดือนก็ห้าหมื่นปีหนึ่งที่ผ่านมามันสิบกว่าเดือนก็ประหยัดไปแล้วแสนหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะฉีด โฟร์ ที ไปกี่ครั้ง
ปกติแล้วเดือนหนึ่งผมฉีดสามครั้งครับ
หนึ่งเดือนฉีดสามครั้ง ครั้งละกี่ซองจ๊ะ
สองครึ่งครับ ประมาณ
ก็เท่ากับ
ประมาณ
กล่องเนี้ย
ประมาณสองกล่องครับ
ใช้ไปทั้งหมด
สองกล่อง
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 ยี่สิบซอง
ยี่สิบซอง
ใช่ครับ
หาจริงๆเลยครับบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าปีนี้กำไรเข้ากระเป๋ามาแปดไร่แปลงเดิมเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่อะครับ
กำไร กำไรน่าจะอยู่ ประมาณสามแสนกว่าครับกำไร
แปดไร่นะ
ครับ
ห้าเดือน ประหยัดต้นทุนไป ร่วมแสนประหยัดค่ายาไปเดือนละหมื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ผลผลิตเพิ่มครับ
สิบกว่าตัน
ใช่ครับ
ตัวเลขที่เปิดเผยได้แค่กี่แสนนะครับ
สามแสนกว่าครับ
เห็นบอกว่าวันที่ขุดเนี่ยมีคนมาขอซื้อยอดเอาไปทำพันธุ์ต่อขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มีมีมีเยอะครับเพราะว่าเขามาเห็น มันที่ขุดไปแล้วมันมันดกด้วยสีแดงดกสีแดงหัวใหญ่น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ใช่ครับ เขาเขาก็มาขอซื้อซื้อพันธุ์ไป
อืม เขาก็เลยขอซื้อ ซื้อพันธุ์ไป
ไปปลูกต่อ
ปลูกต่อ
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับว่าชาวคนปลูกมันเทศหรือพืชลงหัวเนี่ยวันนี้ถ้าอยากมีเงินเก็บเยอะๆคุณควรจะใช้ โฟร์ ทรี
โฟร์ ทรี ตัวนี้ครับใช้แล้วเห็นผลจริงครับเพราะผมได้พิสูจน์ ได้กับตัวเองครับ แปดไร่ได้สี่สิบห้าตันครับผมแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจมาใช้นะครับตัวนี้ โฟร์ ทรี ใช้ดีจริงๆครับผม
ยืนยันจริงเป็นพยานทั้งคู่ใช่ไหมครับ <laughs> เขาใช้ด้วยกันนะครับวันนี้ทีมงาน
ใช่ครับผม
โฟร์ ทรี ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูว่าเทปหน้าเราจะไปที่พืชแปลงไหนกันดีวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ